สถานการณ์ในสหรัฐอเมริกานะครับตอนนี้เป็นผู้เปิดเกมเพื่อแก้ปัญหาอัตราเงินเฟ้อนะครับอย่างที่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้สหรัฐอเมริกาเปิดสงครามทั้งภายในเปิดสงครามทั้งภายนอก ภายในนะครับในยุคของโจไบเดนก็ไปเล่นงานโดนัลด์ทรัมป์ นะครับทรัมป์ไม่ยอมก็เล่นงานไบเดนเป็นความขัดแย้งภายในสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาในยุคประธานาธิบดีโจไบเดนยังโจมตีในฝั่งของรัสเซียคว่ำบาตรรัสเซียเป็นสำคัญและ ไปยุไต้หวันให้ทำการแบ่งแยก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศมีทั้งเรื่องแปลก แล้วก็ความรุนแรงเชิงการบริหารจัดการโลกที่กำลังเกิดขึ้น เรื่องแปลกโปแลนด์ก็มีการพบนะฮะศพหญิงที่อาจจะเป็นแวมไพร์ในสุสานโบราณ ซากโครงกระดูกของหญิงที่อาจจะ กลายเป็นแวมไพร์หรือผีดูดเลือด ถูกขุดค้นในหมู่บ้านปีแอนทางตอนใต้ของโปแลนด์นะครับศาสตราจารย์ดาเรียสนะครับโปลิสกี้ ทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยนิโคลา โคเปอร์นิคัสนะครับเป็นผู้พบโครงกระดูกดังกล่าวซึ่งถูกตรึง กับพื้นไว้ด้วยเขี้ยวที่พาด จ่อคอหอยของเธออยู่ซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อย นะครับชาวโปแลนด์มีความเชื่อทางไสยศาสตร์นะครับแต่ไกลเป็นลักษณะเช่นนี้ก็จะใช้วิธีการเอาเคียว กดไว้นะครับในขณะที่หนุ่มน้อยวัยแปดขวบได้คะแนนสูงสุดคณิตศาสตร์สำหรับเด็กโตนะครับพ่วง โปรแกรมเมอร์อายุน้อยที่สุดในโลก เด็กชายเชื้อสายอินเดียวัยแปดขวบนะครับผ่านการทดสอบคณิตศาสตร์ ระดับมัธยมของอังกฤษด้วยเกรดสูงที่สุดที่มีนะครับ การสอบของเด็กโตกว่านะครับแถมยังถูกยกให้เป็นโปรแกรมเมอร์ที่อายุน้อยที่สุดในโลก จาก Guinness Book นะครับ Guinness Book World Record ด้วยนะครับซึ่งปรากฏว่าเขากำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนวูดตันพาร์คในนอร์ท แฮมป์ตันนะครับพวกเขาร่วมสอบตั้งแต่อายุสามขวบนะครับแล้วก็เร็วกว่าเด็กปัจจุบันนะเกือบแปดปีเลยทีเดียว ในขณะที่นักบินกลั่ง ขู่ขับเครื่องบินชนห้างวอลมาร์ทใน มัสยิดชิปปี้ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นฮะ หรือประมาณสองทุ่มนะครับเกิดเหตุนักบินขโมยเครื่องบินแล้วก็บินวนเหนือรัฐ มิสซิสซิปปีนะครับพร้อมขู่ว่าจะบินชนห้างเวอร์มาร์กในเมืองทูเพอร์โล นะครับนักบินซึ่งมีการขับเครื่องบิน บินเหนือภูเพอร์โรนะครับเมื่อเวลา ห้านาฬิกาเขาโทรศัพท์หาตำรวจเมืองภูเพอร์โลและขู่ว่าจะขับเครื่องบินชนเวอร์มาร์กบนถนน เมนสตรีทนะครับทางเจ้าที่ก็มีการเจรจาล่าสุดตามเวลาท้องถิ่นเครื่องเครื่องดังกล่าวก็ลงจอดแล้วที่ฟาร์มแห่งหนึ่งในเมือง เอชแลนด์สำนักงานนายอำเภอ ยูเนียนเคาน์ตี้ระบุไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวมถึงตัวนักบินเองและเขาก็ปรากฏว่าถูกจับกุม เจอปัญหาขึ้นอีกนะครับนาซาก็มีการเลื่อน ส่งจรวดนะครับ เอส แอล เอส ไปดวงจันทร์เป็นรอบที่สอง นาซายกเลิกความพยายามผลที่สองในการนำจรวดนะครับ ขนาดใหม่ ความสูงเท่าตึก สามสิบ ชั้นทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าและพาแคปซูลทดสอบที่ไม่มีลูกเรือมุ่งหน้าสู่ดวงจันทร์หลังจาก วิศวกรตรวจพบมีปัญหาเรื่องเชื้อเพลิงรั่วนะครับซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็เรื่องของอากาศหนาวนะครับแล้วก็เรื่องของพลังงาน ที่รัสเซียตัดไปยังสหภาพยุโรป ปรากฏว่าเจ้าที่ระดับสูงยุโรป บอกว่าเตรียมพร้อมเป็นอย่างดีรับมือรัสเซียตัดก๊าซโดยสิ้นเชิง เปาโลเจนติโรนีนะครับกรรมาธิการด้านเศรษฐกิจของ อี ยู พร้อมรับมือการตัดก๊าซของรัสเซียด้วยมาตรการสำรองก๊าซและมาตรการระดับเรื่องของการประหยัดพลังงาน ขณะประธานกลุ่มอุตสาหกรรมเยอรมนีเตือนการลดการบริโภคหมายถึงการลดกำลังการผลิตซึ่งนำไปสู่ปัญหาเศรษฐกิจในอนาคตอย่างแน่นอน ตอนนี้สหรัฐอเมริกาสู้กันเองฮะปรากฏว่าลุกเป็นไฟทรัมป์ตราหน้าประธานาธิบดีโจไบเดน เป็นศัตรูของประเทศและเป็นภัยคุกคามประชาธิปไตย ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับตราหน้าโจไบเดนเป็นศัตรูของประเทศตอบโต้คำกล่าวหาของประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาที่อ้างว่าเขาและผู้สนับสนุนกำลังบ่อนทำลายประชาธิปไตยของสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ยังได้ประณามนะครับปฏิบัติการของ เอฟ บี ไอ ในการจู่โจมค้นบ้านพักของเขาในฟลอริดาเมื่อเดือนที่แล้ว ในการปรากฏตัวต่อสาธารณชนครั้งแรกตั้งแต่มีปฏิบัติการจู่โจมเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม ทรัมป์ระบุว่าการตรวจค้นดังกล่าวคือการเย้ยหยันกระบวนการยุติธรรมและเตือนว่ามันจะก่อให้เกิดไฟย้อนศพแบบนี้ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนซึ่งก็เล่นงานไบเดนกลับคืนไป ตอนนี้ปรากฏว่าอาการไม่ค่อยดีฮะสวีเดน เพิ่มสภาพคล่องเรื่องของพลังงานเสี่ยงเจอวิกฤตเงินหลังโดนรัสเซียปิดท่อก๊าซ สวีเดนเผยเตรียมอัดฉีดเม็ดเงินหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับรับประกันสภาพคล่องให้กับบริษัทพลังงานนอร์ติกและบอลติกเพื่อหลีกเลี่ยงวิกฤตทางการเงินอันมีสาเหตุมาจากกรณีก๊าซพรอมของรัสเซีย ปิดท่อก๊าซลำเลียงนอร์ดสตรีมหนึ่ง นะครับนายกรัฐมนตรีของสวีเดนออกโรงเตือนว่าสวีเดนกำลังเผชิญแนวโน้มสงครามฤดูหนาว สืบเนื่องมาจากวิกฤตการขาดแคลนของยุโรปพร้อมระบุเวลานี้ยังคงอยู่ระหว่างการดำเนินการจัดทำรายละเอียด เกี่ยวกับมาตรการการรับประกันเรื่องของสภาพคล่อง นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งคน เจ็ดหมื่น คนชุมนุมใน รัฐสาธารณรัฐเช็กไม่พอใจรัฐบาลใส่ใจยูเครนมากกว่าประเทศของตนเอง ผู้คนกว่า เจ็ดหมื่น คนรวมตัวที่บริเวณศูนย์กลางประวัติศาสตร์ของกรุงปราก ในการประท้วงต่อต้านรัฐบาลโดยกล่าวหาให้ความสำคัญกับยูเครน ประเทศที่ถูกสงครามฉีกขาดเป็นชิ้นๆมากกว่าประเทศของตนเอง ผู้ประท้วงส่งเสียงเรียกร้องสาธารณรัฐเช็กต้องมาเป็นระดับแรกเน้นย้ำถึงอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นในประเทศแห่งนี้อันเนื่องมาจากราคาพลังงานที่พุ่งทะยานปัญหาโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกับประเด็นของคนเข้าเมือง บรรดาผู้ประท้วงที่รวมตัวกันบริเวณจัตุรัส วัสรัฐนะครับ สัญลักษณ์ของกรุงปรากเรียกร้องให้รัฐบาลขวาจัด นายกรัฐมนตรีเปโดรเฟียลาลาออกจากตำแหน่งแม้เพิ่งเข้ามาบริหารประเทศในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาก็ตาม ในขณะที่วิกฤตยูเครน ตึงเครียดปรากฏว่าจีน สหรัฐตั้งทีมไทเกอร์เร่งขายอาวุธให้เหล่าชาติพันธมิตร ท่ามกลางความตึงเครียดกับจีนที่หนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆวิกฤตความขัดแย้งในยูเครน กระตุ้นให้สหรัฐอเมริกาจัดตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจชุดหนึ่งขึ้นมา เพื่ออำนวยความสะดวกแก่การขายอาวุธให้กับบรรดาพันธมิตรเจ้าที่กลาโหมระดับสูงของสหรัฐอเมริกามีการเปิดเผยในหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal ซึ่งสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการขายอาวุธนะครับ ในขณะที่ฝูงชนก็คับคั่งเลยทีเดียวนะครับประชาชนแห่ไว้อาลัยพิธีศพของมิคาอิล กอร์บาชอฟนะครับในกรุงมอสโกแต่ไร้เงาวลาดิเมียร์ปูติน สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่า ประชาชนรัสเซียจำนวนมากแห่เข้าร่วมพิธีศพอดีตประธานาธิบดีสหภาพโซเวียตคนสุดท้ายมิคาอิล กอร์บาชอฟนะครับที่ถูกจัดแบบกึ่งรัฐพิธี รวมถึงการที่ทหารกาดกองกำลังเกียรติยศเข้าร่วมแต่ไร้เงาผู้นำรัสเซียคนปัจจุบันวลาดาเมียร์ปูติน และเจ้าที่ระดับสูงของเครมลินหลังกอร์บาชอฟที่ขึ้นชื่อว่าเป็นชายผู้นำสันติภาพสู่โลกและสันติภาพให้แก่ประชาชนรัสเซียยังคงกลายเป็นเส้นแบ่งทางประวัติศาสตร์ภายในรัสเซียตลอดไป นะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นทั่วโลก ในเชิงปรากฏการณ์นะครับตอนนี้เราคงเห็นชัดเจนว่าทั้งจีนและสหรัฐอเมริกาตั้งทีมไทเกอร์ขึ้นมาเพื่อเร่งขายอาวุธ ในขณะที่สงครามในยูเครนตอนนี้ เป็นเรื่องที่อึ้งเลยทีเดียวฮะปรากฏว่ายูเครน ไปพยายามยิงถล่ม นะครับสถานีไฟฟ้านิวเคลียร์ของประเทศตัวเองหวังให้เกิดการระเบิดนะครับโดยมุ่งเป้า ไปยังเจ้าที่ของ ยู เอ็น นะครับในขณะที่ ยู เอ็น ก็ขอบคุณรัสเซียที่กลับเข้ามาทำการปกป้องนะครับพวกเขาในยามที่ ยูเครนกำลังยิงถล่มนะครับโรงไฟฟ้าและเจ้าที่ของ ยู เอ็น เพื่อหวังเป็นประเด็นว่ารัสเซียทำการโจมตีและลอบสังหารนะครับเจ้าที่ ยู เอ็น นะครับตอนนี้ทุกอย่างกลับตลปัตรและอึ้งในพฤติกรรมของยูเครน แต่อย่างไรก็ตามประเทศต่างๆตอนนี้ก็มุ่งที่จะขายอาวุธโดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจอย่างไรก็ตามเรื่องของพลังงานจนถึงขณะนี้หลายประเทศ ประชาชนเริ่มชุมนุมประท้วงล่าสุดก็เป็นสาธารณรัฐเช็กนะครับที่ปรากฏว่าผู้นำไปให้การสนับสนุนฝั่งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา จนเป็นที่มาของรัสเซียตัดเรื่องของพลังงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเช็กแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นฝั่งยุโรป ไม่ว่าจะเป็นสวีเดน ตอนนี้เจอปัญหาลักษณะเดียวกันคือราคาพลังงานพุ่งสูงขึ้นกว่าสิบเท่าตัวเลยทีเดียวอัตราเงินเฟ้อก็กำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง การเสียชีวิตของ มิคาอิล กอร์บาชอฟนะครับผู้นำที่หยุดยุติสงครามนะครับตอนนั้นก็โซเวียตรัสเซียเป็นปึกแผ่นแต่โดนแบ่งแยกโดยฝั่งสหภาพยุโรป ฝั่งสหภาพยุโรปต้องการลด กำลังของรัสเซียจากโซเวียตรัสเซีย กลายเป็นเพียงรัสเซียเท่านั้นนะครับตอนนี้สงครามที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ปรากฏว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น มีการลุมกินโต๊ะรัสเซียของฝั่งสหภาพยุโรปเพื่อลุมทึงและแบ่งแยกรัสเซียรัสเซียจึงไม่ยอม เข้าทำการบุกโจมตียูเครน จนเป็นที่มาของความขัดแย้งยาวนานเกือบสามเดือนนะที่เกิดขึ้นจนถึงขณะนี้ยูเครนยังคง พ่ายแพ้นะครับในสงครามนะครับกลยุทธ์การโจมตีโรงเรียนนะครับโรงพยาบาล โจมตีเจ้าที่ ยู เอ็น เพื่อโยนความผิดไปให้ฝั่งของรัสเซีย กำลังเกิดขึ้นเพราะว่าสิ่งเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นเลือดเข้าตาแหละ นะครับสถานการณ์ของยูเครนสะท้อนให้เห็นว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากล่าสุดเข้าทำการโจมตี นะครับในฝั่งของรัสเซียแต่ปรากฏว่าถูกตอบโต้กลับมา ซึ่งปัญหาหลักๆของยูเครนก็คือว่าไม่มีการสนับสนุนทางอากาศและไม่มีอุปกรณ์เตรียมพร้อมเพียงพอ แต่กลับมุ่งเข้าทำการโจมตีหลังจากที่ได้อาวุธนะครับสนับสนุนมาจากฝั่งสหภาพยุโรป สถานการณ์ในสหรัฐอเมริกานะครับตอนนี้เป็นผู้เปิดเกมเพื่อแก้ปัญหาอัตราเงินเฟ้อนะครับอย่างที่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้สหรัฐอเมริกาเปิดสงครามทั้งภายในเปิดสงครามทั้งภายนอก ภายในนะครับในยุคของโจไบเดนก็ไปเล่นงานโดนัลด์ทรัมป์ นะครับทรัมป์ไม่ยอมก็เล่นงานไบเดนเป็นความขัดแย้งภายในสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาในยุคประธานาธิบดีโจไบเดนยังโจมตีในฝั่งของรัสเซียคว่ำบาตรรัสเซียเป็นสำคัญและ ไปยุไต้หวันให้ทำการแบ่งแยก นะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาในฝั่งสหภาพยุโรปกำลังมีปัญหาเรื่องพลังงานอัตราเงินเฟ้อกำลังพุ่งสูงขึ้นสูงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี ราคาพลังงานในฝั่งสหภาพยุโรปสูงขึ้นถึง สิบ เท่าตัวนะครับตอนนี้บางประเทศบอกว่าจะเพิ่มขึ้น สาม เท่าตัวแต่ตอนนี้สถานการณ์จนถึงขณะนี้ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ โดยภาพรวมสหภาพยุโรปยังคงเสียเปรียบนะครับฝั่งรัสเซียอย่างต่อเนื่อง และตอนนี้ปัญหาเรื่องเงินดอลลาร์สหรัฐกำลังเป็นปัญหาใหญ่ เพราะว่าตอนนี้ทั้งจีน ทั้งรัสเซีย พยายามเลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐหันไปใช้เปโตรหยวนนะฮะเปโตรหยวน ของจีนนะครับและไปใช้เงินรูเบิลในการค้าขายแทน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อจนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดังน้ำทิพย์ ริบโรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย เสริมพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ